ทำให้อยู่ต่อไป ไม่เอาแล้ว ไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้ว ฉันจะตาย จะตายให้ดู คนอย่างฉัน จะตายให้ดู อาสกะจัง อย่าเข้ามาห้ามฉันนะ คานาเดะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หยุดเลยนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เจ้าทาเคโร่ หมอนั่นขอคบฉันแท้ๆแต่อยากกลับไปคบกับคนเก่า ถามอะไรไปก็ไม่ตอบด้วย เป็นเหมือนแค่คนเอาไว้ฆ่าเวลาเท่านั้น ฉันน่ะ อย่างฉันตอนนี้มันก็ไม่มีค่าอะไรอีกแล้ว พ่อแม่ก็หย่ากัน ครีมสตรอเบอรี่ก็หมด ฉันมันไม่มีใครรัก เป็นคนโชคร้าย เอ๊ะ หย่าหรอ ฉันจะตาย จะตาย จะตาย อาสกะจัง เธอยังมีฉันอยู่นะ ฉันน่ะยังต้องการเธออยู่นะ ถ้าไม่ใช่เคทาโร่ก็ไม่เอา เคทาโร่ อาสกะจัง มีเซ็กกันเถอะนะ ฮะ ยังไงก็จะตายอยู่แล้วนี่ งั้นก็ให้ฉันทำเถอะนะ เธอพูดอะไรเนี่ย คานาเดะ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะ ฉันน่ะชอบเธอมาตลอดเลย รู้ไหม ฮะ ชอบมาตลอดเลยล่ะ อย่า เรื่องแบบไปคบกับผู้ชายห่วยๆ รู้ไหมว่าฉันคิดยังไง เธอคิดบ้างไหม แบบนี้มันแปลกเกินไปแล้ว อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ โชคดีจังที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ก็นะ เบื้องหลังคลิปฮะ ไม่เอาแล้ว ไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้ว อาราอาราอย่าห้ามฉันนะไคเดะ เธอพูดอะไรเนี่ยไคเดะ